ใส่กาแฟลงไป แล้วก็ใส่ ทุกอย่าง ให้เรียบร้อย แล้วก็เย่ใส่มาแล้วนะครับช่วงนี้ก็หรี่แก๊สให้สุดเลยครับเบาสุดเท่าที่จะเบาได้ โห สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ ที่สิบเอ็ด ตุลาคมสองห้าหกแปดแล้วครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมนะครับ โอเคเช้านี้นะครับผมยังวนเวียนอยู่กับหม้อ เบลติ บักเก็ต ของเรานะครับเดี๋ยววันนี้เรามา ทานกาแฟกันดีกว่านะครับโดยใช้หม้อเบลติบักเก็ตเราผมจะ ใช้ เมื่อเช้าเดินเข้าไปในห้องครัวเห็นมีนมอัลมอนด์ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะกินเป็นกาแฟอัลมอนด์กันนะครับโอเคกาแฟที่ใช้เช้านี้อยู่กับกาแฟแม่กกครับ เป็นโรงคั่วกาแฟแม่กกจังหวัดเชียงรายอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับต้มน้ำรอแล้วครับขั้นแรกเราก็ต้องไปบดกาแฟกันก่อนพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับแดดเปรี้ยงเลยครับถึงแม้พยากรณ์อากาศจะพยากรณ์ว่าฝนจะตกนะครับแต่ผมดูแล้วไม่น่าตกเลยแต่ความชื้นสัมผัสสูงพอสมควรแต่แดดแรงมากครับเช้านี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกัน เพื่อกินกาแฟกันดีกว่าสักครู่หนึ่งครับ โอเคขั้นแรกก็ตวงกาแฟกันก่อนนะครับ ใส่กาแฟเลยครับ โอเค ประมาณกาแฟประมาณยี่สิบกรัมนะครับ งั้นก็ ใส่ลงในที่บดเราได้เลย รอกาแฟบดกันสักครู่นะครับ โอเค ใส่กาแฟแล้วนะครับ ก็ใส่ลงใน บักเก็ตของเรา